สวัสดีค่ะ แซ่บแบบ mom มาแล้ว วันนี้ได้อะไรกินมาดูกันเลย ได้ไข่ต้ม ไก่ย่าง แล้วก็แจ่วบักเขือเทศนะคะ แจ่วลาวบ้านเฮานี่แหละค่ะ อยากกินแบบนี้เนาะมื้อนี้ แล้วก็ได้ผักค่ะ ดอกกะหล่ำ แครอท แล้วก็อะไรล่ะ บรอกโคลี คือผักนี่คือลวกนะคะ มื้อนี้กินผักลวก บ่กินผักสดค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหม แจ่วนี่ก็ตำเองค่ะ แจ่วบักเขือเทศบ้านเฮานี่แหละค่ะ นี่ค่ะ ไข่ต้มกำลังสวยเลย แล้วก็ไก่ย่างจ้า มากินนำกันค่ะ เห็นบ่ นี่ค่ะ แล้วก็ได้ต้มจืดค่ะ สดหอนๆ เนาะ นี่ค่ะ กินแจ่วกับมีหยังรองคอจักหน้อยหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ มาจ้า มากินด้วยกันเลย มา มาแซ่บๆ ด้วยกันจ้า สวัสดีค่ะ แซ่บแบบ mom มาแล้วมื้อนี้นะคะ มื้อนี้มาชวนกินอาหารบ้านๆ ง่ายๆ เลยนะคะ แจ่วค่ะ แจ่วบักเขือเทศตำเอง แจ่วปลาแดกเฮานี่แหละ แล้วก็มีไก่ย่าง แล้วก็มีไข่ต้ม ผักลวกนะคะ ผักลวกนะคะ แล้วมีต้มจืดค่ะ ต้มจืดไปซดรองคอ อยากกินแบบนี้นะคะ เพราะว่าหยังบ่ฮู้ แต่ละมื้อมันก็อยากกินบ่คือกันเนาะ คนเฮา แล้วก็ความสุขของติ๊กก็คือ สุขในการกิน การกินคือการผ่อนคลายชนิดหนึ่งนะคะ หรือคุณว่ายังไง เนาะ การกินเรามีความสุข เราก็กิน ใช่ไหม สุขที่ได้กิน นี่แหละค่ะ คือการผ่อนคลายของแต่ละคนบ่คือกันนะคะ เนาะ ก่อนสิไปกินกันก็ขอให้ทุกคนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ติ๊กหน่อยนะคะนะ ที่เป็นกำลังใจให้กัน ให้ได้ทำคลิป คลิปหน้าคลิปต่อไปเรื่อยๆ นะคะ และสำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะคะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ ที่เข้ามาติดตามติ๊กนะคะ แล้วติ๊กจะกลับไปหานะคะ แต่จะช้านิดนึง สำหรับคนเก่าก็ที่อยู่ด้วยกันมานาน ตั้งแต่เริ่มต้นทำมาก็ขอบคุณมากๆ นะคะ เนาะ มาค่ะ มากินกันเลย ได้ข้าวสวยนะคะ บ่แม่นข้าวเหนียวนะ เพราะว่า <laughs> กินข้าวเหนียวแล้วก็อืด <laughs> มาค่ะ เนี่ยค่ะ ตักราดลงไป หรือจะเอางี้ก็ได้ เอาไก่มาวางนะคะ นี่จ้ะ ข้าวค่ะ ข้าว
อะไรนะ
เนี่ยค่ะ เห็นไหม พี่ที่ก็กินไก่ย่าง
ไม่สนใจคำที่เขาพูดเลยอ่ะ ฮัลโหล
มา แซ่บมาก ต้มจืดค่ะ
หนูก็กินเนาะ
เคที่ก็กินไก่ย่างค่ะ
หมายถึงต้มจืด ต้มจืด หนูหมายถึงต้มจืด
มาเลยค่ะ เอาไก่ค่ะ ไก่นะคะ มั่งไม่ได้เข่านะคะ แล้วคุณก็ตักแจ่วปลาแดกนี่ค่ะ แจ่วบะเขือเทศนี่นะคะ แจ่วปลาแดกบะเขือเทศนี่ค่ะ ง่ายๆเลย นี่ค่ะ มา ดอกกระหล่ำค่ะ ไข่ค่ะ ตักแจ่วขึ้นมาค่ะ ดูนะคะ อร่อย อร่อยมาก ลุยค่ะ สุดยอด ต้มจืดค่ะ <coughs> มันแซ่บ นี่ค่ะ ไก่ย่างจิ้มไป สุดยอด มาเด้อค่ะ ฝั่งไทยฝั่งลาวนะคะ ฝั่งยุโรปมากินนำกันจ้า ฝั่งเอเชียนำนะคะ คุณเห็นไข่ไหม
ไม่
<laughs> ไข่ต้มจากไข่ต้ม นี่ค่ะ ราดน้ำจิ้มลงไป ราดแจ่วเราลงไปค่ะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ
ไม่เห็นค่ะ ยังไม่เห็นอะไรเลย อร่อย
แซ่บมาก เป็นกับข้าวง่ายๆค่ะ <laughs> มื้อนี้ ง่ายๆแต่แซ่บ ไก่ค่ะ แซ่บหลาย นี่ค่ะ เข้าไป ไก่ไป น้ำจิ้มค่ะ แจ่วบ่แม่นน้ำจิ้ม แจ่วค่ะ แจ่วบักเขือเทศ แจ่วปลาแดก นี่ค่ะ จัดไปจ้า ดอกกะหล่ำตาม ซดต้มจืดต่อ อร่อยมาก <laughs> ผักก็มีประโยชน์นำนะคะ คลิปนี้ก็จะฝากไว้แค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ติ๊กด้วยนะคะเนาะ ไปเฮ็ดกินค่ะ ผักก็มีประโยชน์ ช่วงนี้ต้องรักษาสุขภาพแน่ช่วงโควิดนะคะ ติ๊กก็จะดื่มน้ำขิงทุกมื้อเลยนะคะ น้ำขิงสดนะคะ ติ๊กจะกินน้ำขิง ดื่มน้ำขิงสด กินวิตามิน กิน เขาเรียกว่าอะไร วิตามินรังผึ้งอ่ะ ติ๊กก็กินนะคะ ช่วงนี้ยังที่ซอยเจ้าของได้ก็คือซอยค่ะนะคะ ขาดไม่ได้คือน้ำขิงทุกวัน แล้วก็ขิงกระชาย ขิงกระชายบ้านเฮาค่ะ ขิงกระชาย อย่าลืม เอามาผสมเฮ็ดกับข้าวก็ได้ค่ะ คลิปนี้สวัสดีจ้า บ๊ายบายนะคะ ไว้เจอกันนะจ๊ะ